นี่คือถั่วลิสงที่ตำแล้วนะครับ แล้วก็ หมุนเวียนให้ไปตามกรงให้พ่อแม่มันกิน <coughs> ก็อย่าให้กินเยอะ เรามีข้าวของมันให้ปกติอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นตัวเสริมเฉยๆคือถั่วลิสง ที่ตากแห้ง 2-3 แดดเนี่ยเอามาตำให้กินตอนป้อนลูกนก ลูกนกจะสมบูรณ์ กล้ามเนื้อเกิด โอเคแค่นี้พอครับ เราก็ไล่ไปตามกรงต่างๆ อ้าว ตัวไหนฟักคู่เราก็ให้กินนานหน่อย ตัวไหนฟักเดี่ยวก็อย่าให้เยอะครับพอแล้วเยอะเกินไป ครับไล่ไปตามช่องต่างๆไล่เรียงมา อันนี้ฟักคู่ให้กินเยอะหน่อย แบบนี้ลูกนกจะไม่ทรุดพ่อแม่นกก็ไม่ทรุด นะครับ ถั่วลิสงนี่ใช้ให้ดีมันก็มีประโยชน์ แต่ถ้าใช้ไม่เป็นครับเอาถั่วลิสงที่มีเชื้อรามาให้กิน ไม่มีการตากแห้งนะแล้วก็ ให้กินเยอะเกินไปก็เป็นโทษ ก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันถั่วลิสงเนี่ย มีประโยชน์ทั้งป้อนลูกนกทั้งใช้แข่งมีประโยชน์ทุกอย่าง ต้องใช้ให้เป็นใช้ปริมาณให้ถูก ใช้ให้เหมาะ สมกับสภาพ นะครับ อ๋อ เห็นไหมครับลูกนกสมบูรณ์ทุกตัว เราเลี้ยงนกเนี่ยเราต้องมีความรอบคอบ เวลาเพาะลูกนกเนี่ย เราต้องคิดปัญหาให้เป็นให้คิดปัญหาแบบต่อเนื่อง นกฟักในกรงเหล็กเนี่ยเวลาถ้าหลุดมาเนี่ยหลุดแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนยังไง นกไม่เชื่องเนี่ยเราต้องดูให้ดี ต้องคิด2ชั้น3ชั้นนู่น บางคนนี่เลี้ยงนกหลุดออกจากกรงกลับกรงเก่ากรงเก่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ครับก็เป็นปัญหาลูกนกมันก็ต้องตายอยู่ไม่ได้ เพราะมันเล็กเกินไป แต่ถ้าโตแล้วเนี่ยเรายังมาป้อนมือได้ หลังใส่ห่วงเนี่ยป้อนได้ แต่ช่วง5วัน 5 วัน 6 วันนี่ก่อนใส่ห่วงนี่ลำบาก ถ้าพ่อแม่มันไม่ช่วยป้อนเนี่ยลำบาก รอดยาก รอดไปก็เป็นนกที่ใช้ไม่ได้เสียนกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลี้ยงนกเนี่ยเราสร้างชีวิตเขาขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมีความรับผิดชอบหน่อย ป้องกันเหตุ ไม่ใช่ไปแก้ที่ปลายเหตุป้องกันแต่ต้นเหตุ อย่างเงี้ยนกหลุดมาเนี่ยเราต้องมีที่คุมขังอีกทีนึง พวกนี้รู้เวลา รู้ว่าถึงคิวมันจะได้กินเนี่ยมันดิ้น พ่อแม่นกดิ้น ของชอบ ผมเลี้ยงนกไม่ค่อยมีพลาดอะเรื่องนกหลุดจากกรงหรือ ปัญหาป้อนลูกนกเนี่ย เพราะเราต้องหลับตานึกเหตุการณ์อนาคตด้วยสมมุติว่าถ้าลืมปิดกรงมันเนี่ยมันหลุดออกมาอย่างเงี้ย เกิดลืมปิดเนี่ยมันหลุดไปมันจะไปอยู่ไหน มันจะบินไปไหน ครับ ต้องป้องกันเหตุ แก้ต้นเหตุไม่ใช่แก้ปลายเหตุนะครับ ครับไล่กินมาตามกรงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับ ลูกนกสมบูรณ์ กระเพาะเต็มหมด เนี่ยกินเสร็จเดี๋ยวมันก็ไปป้อนลูกมัน ช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องพะวงเรื่องการใส่ห่วงการดูแลลูกนกช่วงนี้สำคัญที่สุด ถ้าเราเลี้ยงนกแข่งนี่เลี้ยงเช้ากลางวันจะไปไหนก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ปล่อยนกบิน แต่เลี้ยงลูกนกเนี่ยเพราะลูกนกเนี่ยต้องอยู่ทั้งวัน ต้องช่วยเหลือมันทั้งวัน นะครับ นอกเหนือจากพ่อแม่มันดูแลแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยมันอีกที เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารบางทีให้น้ำเช้าพอสายหน่อยขี้ลงไปแล้วต้องขึ้นมาดู โอเคนะครับ